เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมในวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับอีเวนต์เดิมนะครับผมเหล่าปู่ Costume Party นะครับเพิ่มเติมคือผมจะพาทุกคนไปฟาร์มนะครับนั่นก็คือการฟาร์มเจ้า Shiny Ball ตรงนี้นะครับวิธีการฟาร์มที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือการรับเหรียญตราในอีเวนต์ต่างๆนั่นเองนะครับให้คุณผู้ชมมาที่บอร์ดตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปฟาร์มอีเวนต์จากง่ายๆก่อนก็แล้วกันเนาะค่อยๆเพิ่มระดับความยากไปนะครับอีเวนต์ที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือ Paralives ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้ามันง่ายกว่านี้เนี่ยผมก็จะไม่ทำคลิปนะครับผมเนาะนะฮะโอเคคุณผู้ชมกดเข้า map ไปเลยนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับผม หลังจากนั้นกด play ไปครับ และทีนี้เขาจะให้เราเลือกครับคุณผู้ชมครับเลือกอะไรก็ได้นะครับกดเลือกไปก่อนเนาะรอโหลดสักครู่หนึ่งครับ พอเราเข้ามาใน map แล้วครับผมคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยกดตรงกระเป๋าตรงนี้ขวามือครับเห็นใช่ไหมครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมกด go to work ครับผมและทีนี้ก็ให้เลือกนะครับเลือกโรงพยาบาลครับคุณผู้ชม โรงพยาบาลอยู่ไหนโอเคกดเลือกไปครับ ทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเดินตามผมมาได้เลยนะครับผม โอเคให้เรามาตรงนี้ครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดตรงหัวฟักทองตรงนี้แล้วกดสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะให้เราเลือกตกแต่งหัวฟักทองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกไปอันไหนก็ได้ครับหลังจากนั้นนะครับก็กด complete ไปนะครับกดชัวร์ปุ๊บเราก็จะได้รับแบทแบบนี้ครับผมนะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้100 Shining Ball และเดี๋ยวกลับเข้าไปดูใน map นะครับ นี่ครับผมได้มาแล้วอีก100นะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย